อะไรคะเนี่ย อะไรคะเนี่ย
มามามาอีอุ้มมาถ่ายรูปเร็วๆมาแจกมาแจก
อะไรคะ อะอะไรคะนี่อะไรคะ
อุ้ม มาอุ้มมา
อันอันนี้คืออะไรคะ อะไรคะ
ข้าวข้าวกล่อง
ข้าวกล่อง
จ้ะไม่เจนะ
เอเอถ่ายรูป
จ้ะ
ข้าวไข่เจียวเหรอคะ
จ้าไข่เจียวก็มีอะไรก็มี
สาธุค่ะ
เออเอาแล้วไป
ข้าวไข่เจียว
ไปแจกไปแจกไปแจกเลยไปแจกเลยส่งแจกเลยส่ง ส่งแจกคนละกล่อง คนละกล่องคนละกล่องค่ะ
ไข่เจียวอยู่ไหน
เอาเลยเอามา ตรงนี้อ้าว แจกไปข้าวไข่เจียว ไม่ใช่ข้าวไข่เจียวเหรอ ข้าวไข่เจียวไม่เห็นมีเลย
เอ๊ะไปถ่ายข้างหน้าจะเห็นเจ้าของเยอะๆอีกภาพหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้เข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถวค่ะเข้าแถว เข้าแถวให้เรียบร้อยนะคะ
อย่าให้หยิบอย่าให้หยิบถุงมา
จับมือจับนิ้วก้อย จับมา
จ้า มาเลยลูกมาเลย ไป
จะเผ็ดไง อ้าวป้า
เตรียมมาเยอะเลยค่ะ เยอะเยอะเยอะ
อ่ะพี่ส่งแจกแจกเขา
เร็วๆน้องมาแจกน้องมาแจกมั่ง
ไอเด้ถ่ายนายน้องอีกภาพ นี่ไง เออไปนู่น
ไปนู่นแจกหมดแล้วเขาจะได้ถ่ายรูปแจกข้าวเออเขาจะได้ถ่ายรูป ถ่ายแล้ว น้องถ่ายน้อง อ่าไม่ใช่เขาเป็นกรรมการ
หาเจเขาเป็นกรรมการ
ไม่มี เอ๊ะถ่ายรูปด้วย เอ๊ะถ่ายรูป
น้องเอาใหม่ไม่สวยไม่สวย
น้องไม่สวยไม่สวย
อ่าหนึ่งสองแม่แก่มองกล้องหนึ่งสองสามอ่าหนึ่งสองสามนะครับโอเค
เห็นได้กว่านี่เห็น
ข้าวกล่องอร่อยๆค่ะ โรงทาน โรงทานของของคุณอะไร โรงทานของคุณอะไร
ของพระอาจารย์ลิขิตค่ะวัดป่าแม่วงค่ะ
ของพระอาจารย์เลยนะคะ
ของพระอาจารย์ลิขิตค่ะ วัดป่าแม่วงสวรรค์ค่ะ
อ๋อสาธุค่ะค่ะ วันนี้เอาอะไรมาข้าวเหรอคะ
มีข้าวอ่าผัดพริกอ่อนไก่ตับแล้วก็ไข่เจียวหมูสับไข่เจียวแล้วก็อ่าเป็นกะเพราไก่ค่ะ
ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ ค่ะ
หมดแล้วค่ะ
เฮ้ย
สาธุค่ะ